แวะมาซื้อของฝากนะครับ เมื่อวานตอนไปตีแบด คุยกับ พี่ๆที่นู่นนะครับว่ามีร้านของฝากที่แบบว่าเป็นคนพื้นที่แนะนำบ้างเขาบอกว่านี่เลย ชื่อว่าจารุภาทุเรียนทอดนะครับ แต่ที่นี่โอ้โหที่จอดรถลำบากเมื่อกี้ขออนุญาตเจ้าของ ที่ข้างๆร้านจอดแป๊บหนึ่งสักประมาณ10 นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในจะเป็นไง
อะไรคะป่นเหรอคะ
ไม่ปนนะคะไม่เอาอันนี้กันนะอันเดีย่วกันมีปนกว่านี้อีก
นี ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
โอเค
ป่นเลยพี่ขายโลเท่าไหร่อ่ะเพราะ
โลละ 700ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ทุก ทีเราจะกินป่นใช้ช้อนตักเอา
เอาได้ค่ะนี่
เมื่อวานเขาแนะนำมาให้มาที่นี่เลยครับผมตั้งใจมาที่นี่เลยนะเนี่ย
นี่กินเองไม่ได้นั่น
ค่ะปนก็ได้ค่ะ
เอา
ว่าจะเป็นไง
เราว่า
เห็นไหมคะ
ลดไม่ได้เหรอพี่
ไม่ดี
โอ้
คิดเป็นไง
นี่แรกขาย 750 เนี่ยหนูลดมาแล้ว
กำลังคิดอยู่ว่าจะอันนี้
แล้วมันลด
อันนี้เหรอ
700
ไม่ได้แล้ว
ใช่
หรือว่านี้
อันนี้
700ลองชิมได้เนี่ย
นี่เหรอ
เอาไม่ต้องชิมแบบ
เอาทุเรียนด้วย
ชิมได้ค่ะชิมไหมคะ
ว่ากินแน่เลย
เอาเหี่ยวอันนี้หนึ่ง
มันได้เลยเนี่ยแท็กเกอร์ร้อยลองไหม
เอิญ ยอมกินนี่ไหม
เดี๋ยวดู
มันเหมือนกันหมดอะค่ะกินเหมือน
อ๋อ
ชิมได้ด้วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อย่างนี้
เพราะของเราทำเอง
เอเป็นแผ่นนี่แพงนะ
ใช่ใช่
อ่า
อืม
อันนี้ก็บีเหมือนกันเนี่ยอันนี้
เออ
200
อืม
ถ้าตรงเนี้ย200มันเล็กลงมาเนี่ย
อืม
อืม
ใช่อันเนี้ย
ปริมาณมันต่างกันใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะ
อ๋อ
แล้วก็เหมือนเล็กลงมามันก็จะถูกลงมา
อันนี้กี่ขีดอ่ะเฮียทำเลย
กุ้งขายยังไงครับ
กุ้งเหรอ กุ้งก็เดี๋ยวแต่ตัวเล็กกว่าตัวใหญ่เนาะ
เอาไหมช้อนตักกิน
อืม
กุ้งก็
ง่ายซื้อเป็นครึ่งโล
1,000 แล้วอันนี้
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อืมได้
1,000 ค่ะ1,000นะแล้วก็อันนี้ 800ธรรมดาจะมีตัวนี้
อ๋อ
แล้วนั้น
อีกอันนึงพอดีมันหมดยังไม่
เราดู
อันนี้แผ่นใหญ่เอ้ยอันนี้
เอามา
อืม
ถ้าอันนี้มันครึ่งของอันนั้นอันนี้
ชิ้นใหญ่กว่า
ใช่อันนั้นเท่าไหร่
450 450เพราะเป็น 900จ้ะ
อืม
ดูได้กุ้งทางเนี้ยจะอร่อย
อืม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 
จ้ะกุ้งทางเนี้ยอร่อย
อันนั้นเท่าไหร่
คะ
ไอ้แบบนี้
เดี๋ยวก่อน
อันไหนคะ
ไอ้
ชิ้นใหญ่กว่าหน่อย
ไอ้ชิ้นใหญ่นะ
ใหญ่กว่าป่น
อันนี้เหรอ
ใช่
นี่อันนี้คือที่1,300อันเนี้ย650คืออันนั้น
อ๋อครึ่งโล
จ้าจ้าแล้วอันเนี้ยสองอันนี้200
งั้นก็เอานี้นะ
อืม
อันเดียวกัน
อืม
อืมอ่า
แล้วก็จะมีเบอร์รองลงมาเนาะก็จะเป็น
เอานี้
ไม่เอาได้เป็นครึ่งโล
อันนี้ครึ่งโลอันนี้โลละพันตรงเนี้ยมันจะเป็นอันนั้น500ก็คืออันเนี้ยอันเดียวกันนี้
อื ม อ๋อ
ไม่ใช่อันเดียวนี่แล้วก็มีถุงละ100
อืม
ดูได้ค่ะอันไหนแล้วก็จะมี
ถุงละร้อยก็คงขีดหนึ่งมั้ง
อืม
ไหนอะ
อืม
ถุงละ100ขีดค่ะพอโลละพันเนี่ยอันเนี้ย
อืม อืม
ทุเรียนอะมันราคาอย่างเงี้ย
อ๋อเขาจะเอาเป็นแพ็คเล็กเขาไม่เอาเป็น
ได้
อ๋อ
ครึ่งโลแล้ว
นั่น
อืม
แต่
ก็เอาเล็กๆก็ได้เนี่ย
ก็เอาไหนดี
อืม
อันเดี๋ยว
ก็เอานี้ไหม
ได้
อันนี้กับอันเนี้ยเท่ากัน
อืม
น้ำหนักอ่ะเพราะว่าเหมือนคนบางคนเขาไม่ชอบถุงซิปเขาก็จะเอาถุงอย่างนี้
อืม
อืม
ถุงอย่างเงี้ย300เหมือนกันอันนี้ก็300
อืม
แล้วก็มีพวกท็อฟฟี่มีอะไรเงี้ย
ก็เอา นี่
อืมหลายแบบมาก
นี่ 300นี่200ก็เอา300ดิ
ค่ะ 300อันนี้แหละ300เหมือนกัน
อืม
อืม
แล้วก็มันจะเป็นพวกนี้แหละ500
ใช่
500อันเดียวกันเท่ากันค่ะ
อืม
เพียงแต่เหมือนเปลี่ยนถุงใส่เฉยแต่บางคน
อืม
ถุงซิปอะบางคนก็ไม่ชอบมันแล้วแต่ใครเนาะไม่รู้แล้วแต่ใคร
อืม
อืม
อันนี้ดีกว่า
ค่ะแล้วเออ
อร่อย
เราเอาอันนี้เพราะว่ามันเป็นชิ้น
แล้วก็ ค่ะ
เออโอเคเอานี้
แล้วแต่ชอบ
ใช่
แล้วก็มีจะเป็นเป็นกระป๋องก็มีนะเนี่ยเป็นกระป๋อง
อืม
เออไม่เอาแต่กระป๋อง
อ่ะไม่เอาแล้วก็ฟังกัน อย่างนี้ดีกว่า
แครกเกอร์ก็อร่อยนะคะทำเองเนี่ยเพิ่งเนี่ยทำเองหมด แล้ว
เอ๊ะมันต่างกันยังไง อืม
อืม
ปกติมี
อ่ะ
ไม่เอาไหน
อะไรไหน
มาไม่
เฮียนี้อ่ะพอ
มาไม่เอามามีที่ไอ้นั่นได้
อันเดียวพอ อืม
เท่าไหร่
เอานี่เนี่ย
สแกน
ได้สแกนนี้ได้เลย
อ่า
อันนี้300 400 520ไม่ต้องใส่ถุงเลยค่ะ
ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับ
อืมไม่ต่อนะ
อืม
สแกน
520เนาะ
อ่ะ
500
เรียบร้อย
ไม่แน่เลยค่ะ คนที่จะขายราคา
เดี๋ยวลองไปลองชิมดูว่าเป็นยังไง ดีจริงอย่างที่เขาว่าไหม